เราสร้าง character ให้เป็นที่จดจำผสมผสานกับความเข้มข้นของโกโก้เราที่เป็นเอกลักษณ์ของโกโก้ร้านในต้น เราขายแค่โกโก้เมนูเดียวภายในไม่ถึง 1 ปีเราขยายแฟรนไชส์ได้มากกว่า 220 สาขาครับ ซึ่งเรื่องการขนส่งผมก็เรียกใช้บริการเรียกรถเข้ารับของเคอรี่ครับในการส่งทั้ง kiosk แล้วก็ผงโกโก้พอแค่เปิดแอปพลิเคชัน KerryExpress กดเรียกรถเข้ารับเลือกนัดหมายเวลาได้ พี่ๆพนักงานเคอรี่ก็จะมารับสินค้าของเราถึงหน้าร้านฟรีเลยครับชิ้นเดียวก็มารับครับแถมราคาก็เท่ากับที่เราไปส่งเองที่หน้าร้านเลยครับก็แนะนำเลยครับบริการเรียกรถเข้ารับของเคอรี่ทำให้เจ้าของแฟรนไชส์สะดวกสบายมากขึ้นครับประหยัดทั้งเงินทั้งเวลาคุ้มค่าสุดๆไปเลยครับ ก่อนหน้านี้ผมเป็นอาชีพนักดนตรีครับร้องเพลงกลางคืนเนาะแล้วก็ช่วงโควิดเราก็ตกงานเลยเพราะว่าตอนนั้นร้านอาหารที่เราร้องเพลงก็ปิดตัวหมดตอนนั้นก็เหลือเงินก้อนสุดท้าย 3,000 เราก็เลยเอามาเปิดร้านกาแฟมอคค่าพอตมาถึงจุดหนึ่งฮะเราอยากได้รายได้เพิ่มเนาะก็เลยอยากเปิดอีกร้านหนึ่งซึ่งก็มีเมนูนึงที่ขายดีในร้านก็คือโกโก้นะครับด้วยความเราเป็นคนกวนๆเราก็เลยเปิดร้านโกโก้ทำไงให้คนพูดถึงชื่อร้านเราไงครับก็เลยตั้งชื่อมาก่อนเลยว่าชื่อโกโก้ร้านในต้นครับ แล้วก็บวกกับไปเจอรูปเราตอนสมัยม.ปลายฮะก็เลยเอามาบวกกับชื่อร้านโกโก้ร้านไอ้ต้นกับหน้าไอเด็กคนนี้มันก็เลยแบบเฮ้ยน่าจะเข้าคอนเซปต์เรื่องอยากให้คนสงสัยว่าร้านนี้คือร้านอะไรร้านของใครเงี้ยก็เลยเกิดเป็นร้านโกโก้ร้านไอ้ต้นขึ้นมาครับ พูดตรงๆว่ารสชาติเราอาจจะไม่ได้แบบอร่อยมากที่สุดนะครับมันก็เป็นเรื่องของรสนิยมบางคนอาจจะชอบรสชาติของผมแบบเราบางคนอาจจะไม่ชอบชอบหวานมันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่ารสชาติผมมองว่าเป็นเรื่องของรูปแบบการนำเสนอบวกกับกระแสโซเชียลที่ลูกค้าเขาช่วยกันผลักดันตรงนี้ด้วยครับลูกค้าก็จะมีความภูมิใจที่ได้มาถึงร้านไอ้ต้นแล้วได้ทานเงี้ยครับส่วนมากก็จะถ่ายรูปแก้วเรากับรูปหน้าไอ้ต้นเงี้ยก็จะถ่ายแท็กส่งให้เพื่อนไปนะครับ ภายใน 1 ปีเราก็มีสาขาแฟรนไชส์หมด 220 สาขาทั่วประเทศครับยอดขายต่อวันของสาขาที่ตลาดพลูประมาณ 300-400 แก้วต่อวันนะครับเป็นแบบลากยาวมาเลยแบบ 3-4 เดือนอะไรเงี้ยฮะส่วนลูกค้าเราก็มีพีคๆสุดก็มี 600-700 แก้วต่อวันก็มีครับ ผมไม่เคยเรียนรู้ธุรกิจมาก่อนเนาะจากที่บอกว่าขายกาแฟแล้วก็มาต่อโกโก้เลยเนี่ยตอนโกโก้มัน peak ครับมัน peak มากๆเลยแบบเข้ามาแบบเดือนเดียวเกือบประมาณ100 สาขาอะไรเงี้ยเราก็เลยบริหารจัดการได้ง่ายเลยคือแบบส่งแค่ผงโกโก้นะครับแล้วก็มีถังน้ำมันที่ส่งให้ลูกค้าเรื่องโลจิสติกเป็นปัญหาสำหรับผมตอนแรกมากเลยแต่พอพี่ๆผมรู้จักก็ไปแนะนำพี่ๆเคอรี่เข้ามาก่อนหน้านี้ผมก็ส่งเป็น kiosk ตัวใหญ่นะครับก็จะมีให้เขามารับที่ร้านแต่บางครั้งก็จะมีการส่งของแบบแค่ชิ้น2ชิ้นบ้างเงี้ยแบบลูกค้าสั่งด่วนเงี้ยครับแต่ก่อนเราก็จะมีให้น้องที่ร้านนะขับไปส่งที่หน้าสาขาของเคอรี่บ้างอะไรเงี้ยฮะแต่หลังๆเราก็เลยลองถามพี่ที่เขามารับของ kiosk ที่ร้านเราเนาะเราก็เลยถามว่าพี่ถ้าเกิดเป็นชิ้น2ชิ้นเนี่ยพอจะเข้ามารับได้ไหมเขาเลยบอกว่าโอ้ยชิ้นเดียวก็เข้ามารับครับมันดีมากเลยว่าเราก็ไม่ต้องใช้น้องเราให้ไปส่งแล้วว่าประหยัดค่าน้ำมันเราไปด้วยครับตอนนี้มันก็เลยแบบอันนี้เพิ่งรู้เหมือนกันว่าแค่ชิ้น2ชิ้นเคอรี่ก็เข้ามารับด้วยเหมือนกันที่หน้าโรงงานเราเลยครับแล้วก็ราคาส่งเนี่ยเท่ากับที่เราไปส่งที่หน้าร้านเคอรี่เลยครับตัวนี้มันสะดวกมากๆเลยครับกดไปที่แอป KerryExpress เลยก็ได้ฮะสามารถนัดเวลาเข้ามารับได้ชอบที่สุดคือแบบว่าบริการฟรีตรงนี้ครับชอบมากก็แนะนำเลยครับบริการเรียกรถเข้ารับของเคอรี่ทำให้เจ้าของแฟรนไชส์สะดวกสบายมากขึ้นครับ ประหยัดทั้งเงินทั้งเวลาฮะคุ้มค่าสุดๆไปเลยครับ